อสูรทั้งหลายโปรดอยู่ในความสงบเพราะว่าขณะนี้ท่านมูซันกำลังเดินทางใกล้จะถึงและอดึบอดึบอดึบชแวบ อืมฮึ นายท่านกำลังมาสินะ พวกเจ้านะ อยู่สงบเสงี่ยมเจียมตัวหน่อย แกโดมะ ข้าสมควรที่จะขึ้นเป็นอสูรข้าขึ้นลำดับที่สองต่างหากล่ะเพราะว่าฉันแข็งแกร่งกว่าเจ้าไงล่ะ นายเอาอะไรมาพูดนะอากาสะ <laughs> ท่านมุซันแต่งตั้งให้ข้าเป็นอสูรข้างขึ้นลำดับที่สองเพราะว่าข้าเก่งกว่าเจ้าไงล่ะอากาสะ <laughs> น้อยแน่ข้าเกลียดขี้หน้าเจ้าก็เพราะแบบนี้ ไปตายซะโดมะ <laughs> โปรดอยู่ในความสงบสักครู่ท่านมุซันกำลังเดินทางมาถึงแล้วโปรดอยู่ประจำที่ ไม่แน่ เจ้าพวกนี้มันมากันยังนะ อืม สวัสดีเหล่าอสูรทั้งหลาย เป็นยังไง มากันครบหรือยัง สวัสดีครับท่านหมูซัน ยินดีต้อนรับกลับครับ โอเค ลงไปก่อน ข้าจะขอชี้แจงรายละเอียดแล้วกันนะ ก็คือ ให้พวกเจ้า วันนี้มีการแข่งประลองที่สนามประลองความแข็งแกร่ง อสูรกับมนุษย์ กับพวกนักล่าอสูรนะ พวกเจ้าจงลงไปปะทะกับนักล่าอสูรซะวันนี้ วันนี้ข้าจะส่ง ใครไปดีใครอาสาบ้าง ผมครับ ผมเองผม ข้าข้าจะฆ่านักล่าอสูรให้หมด นายเหรออากาสะ <laughs> วันนี้ข้าจะส่งนายไปปะทะกับนักล่าอสูรนะ จงรับชัยชนะกลับมาล่ะ งั้นก็โชคดี อืม หวังว่า แล้วเราจะได้เจอกันอีก เฮ้ย อยู่ในความสงบ เฮ้ยเฮ้ยทันจิโร่ อาจารย์วาบ ทันจิโร่เฮ้ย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 นี่มันโดนอะไรกัน ทันจิโร่อยู่ไหน ข้าคืออุซุยเทนเงน เสาหลักเสียง โอ้ตอนนี้กำลังมั่วกันหมดเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณคุณมิสกิโอ้ยเอ้ยช่วยด้วย เฮ้ยนายน่ะเพลาๆกันบ้าง ตอนนี้นายท่านกำลังจะมานะ โอ้โห หยุดหยุดหยุด ไม่โอ้ยตาย ตอนนี้นายท่านกำลังจะมาเงียบหน่อย สวัสดีเหล่านักล่าอสูรทั้งหลาย เราก็ได้มาเจอกันที่นี่อีกแล้วสินะ วันนี้เอ่อข้า มีเรื่องที่จะมาชี้แจงนักล่าอสูรทั้งหลายรวมทั้งเสาหลักด้วย พอดีว่าวันนี้เป็นศึก ประลองความแข็งแกร่งระหว่างอสูรกับนักล่าอสูรนะ ข้าจะขอส่ง บุคคลใดบุคคลหนึ่งเพื่อไป ประลองกับอสูรวันนี้ พวกนายจะโอเคไหม ส่วนจะเป็นใครข้าขอเลือกก่อน ได้ โอเคครับนายท่าน โอเคครับ โอเคข้าจะขอเลือกแล้วนะว่าเป็นใคร ไปตามรินโงคุเคียวจูโร่มาสิ ได้ครับผม ข้า มีนามว่าเรนโงคุเคียวจูโร่ ข้าคือเสาหลักเพลิง ชา ชาปราณเพลิง ราชสีห์เพลิง ข้าเป็นคนจริงจังเสมอ จ้า ได้ข่าวว่านายท่านเฮ้ยเฮ้ย เจ้าคืออสูรชั่วร้ายสินะ ปราณเพลิงกระบวนท่า จ้าเพลิงผลาญสรรพสิ่ง โอเค ข้ามาแล้ว นายท่านเรียกข้าสินะ ครับนายท่านมีอะไรรับใช้ครับ วันนี้ข้าจะให้นายไปปะทะกับอสูรที่สนามประลองความแข็งแกร่ง นายทำได้ไหมทำได้ครับนายท่านโอเค งั้นข้าส่งเจ้าไปแล้วนะหมดภารกิจวันนี้แยกย้ายกันได้ครับท่าน <laughs> วันนี้ข้าต้องขึ้นสนามประลองงั้นเหรอ ข้าจะได้เจออสูรตัวไหนกัน ชูปานเพลิง เจ้าหนู ปราณเพลิง แสงอาทิตย์ณเส้นขอบฟ้า อืม โอเคเราก็พร้อมแล้วงั้นเราก็ต้องไปรอที่สนามประลองก่อน ปุ๊บ อืม ต้องรอถึงกลางคืนสินะ กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเอ่อ การแข่งประลองความแข็งแกร่งนะครับจ้าจ้าวันนี้ผมรับบทเป็นพิธีกร โอเคนะครับผมผมจะอธิบาย กติกาให้ฟังนะครับตอนนี้ก็คู่ต่อสู้ก็มาอยู่ในห้องพร้อมแล้วนะครับกติกาของเราก็คือฝั่งมนุษย์ จะตายได้สิบครั้งนะครับ สำหรับฝั่งอสูรตายได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็มนุษย์ก็จะมี ไอเทมเพิ่มความแข็งแกร่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ไอเทมฟื้นฟู ตายได้แค่สิบครั้งเท่านั้น ถ้าตายครบก็ถือว่าแพ้ชนะก็ตัดสินได้เลยนะครับโอเค วันนี้การแข่งขันก็เริ่มกันได้เลยนะครับอาเรงคุซินจ้าไปเลย อืม ข้าพร้อมแล้วไฟลุกโชน ข้าเรนโกคุผู้นี้ ไม่มีทางแพ้เด็ดขาด อสูรงั้นเหรอ นี่ใช่ไหมกรรมการ ของที่จะให้มนุษย์ต่อสู้นะ ได้ข้าจะเก็บไว้ ใช่เลย เมื่อข้านับหนึ่งถึงสิบแล้วเจ้าก็เปิดประตูให้อสูรซะ เข้าใจยัง หนึ่งพร้อมหรือยัง ออกมาสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เจ้าไปเปิดประตูได้เลย อ๋อ โอเคพร้อมแล้ว มา ออกมาศูนย์ เจ้าออกมา ออกมาสิ โอ้ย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  ปราณเพลิง โอ้โหหนึ่งครั้ง โอ้โหยังไม่ทันอะไรเลย ออกมา จ้า มาเป็นอสูรสกัดเกียวโจโร่โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟื้นฟู โอ้โห สองครั้ง ฟื้นฟูไม่ทัน โอเคสองครั้ง อาคาสะแกอยู่ไหนปราณเพลิง ปราณเพลิง โอ้โห สามครั้ง ไหน ปราณเพลิงอาคาสะ เพลิงโอ้โหสี่ครั้ง อะไรเนี่ย ปราณเพลิง โอ้โห โอ้โห ห้าครั้ง อีกห้าครั้งเท่านั้นตอนนี้นะครับผมอากาสะกำลัง นำ ปราณเพลิงโอ้โห โอ้โหหกครั้ง ตอนนี้อากาสะกำลังนำนะครับผมโอ้โห ตอนนี้เรนโกคุตายเป็นว่าเล่นเลยนะครับผมไม่ต้องบอกก็รู้ นั่นมัน จ้าปราณเพลิงราชสีห์เพลิง แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลโอ้โหฟื้นฟูไม่ทัน ว้าวโอ้ แปดครั้งแล้วนะครับตอนนี้เรนโกคุตายได้แค่เอ้ยเจ็ดเจ็ดดีเจ็ดดีโทษทีนะครับขอไปตอนนี้เรนโกคุตายได้แค่สามครั้ง ได้ดิ ได้ดิได้ดิ ฟื้นฟูโอ้โห เหลืออีกสองครั้งนะครับการต่อสู้ครั้งนี้ประลองครั้งนี้ก็จะรู้ผลปราณเพลิงราชสีห์เพลิง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ราชสีห์เพลิง โอ้โห เหลืออีกครั้งสุดท้ายนะครับ หลายท่านต้องขอโทษด้วย ท่านพ่อ ผมต้องขอโทษด้วย ท่านพ่อดูแลตัวเองด้วย ข้าจะไม่ยอมเป็นอสูรเด็ดขาด มาตัดสินกันเลยดีกว่า มาตัดสินกันเลยดีกว่า มาตัดสินกันเลยดีกว่าคาซ ไม่ย่า โอเคนะครับผม ตอนนี้นะครับเราได้ผู้ชนะแล้วก็คืออสูรก้าวขึ้นที่สามอาคาสะนะครับผม ยินดีด้วย นายคือผู้ชนะ จงเอาข่าวนี้ไปบอกท่านมูซันซะ ฮ่าฮ่าฮ่า มันต้องแน่อยู่แล้ว ข้าชวนมันเป็นอสูรมันไม่ยอมรับข้าเอง โอเคนะครับ วันนี้ก็จบการประลองเพียงแต่เท่านี้นะครับผม การประลองครั้งต่อไปเราจะเริ่มในวันพรุ่งนี้ครับ ให้แต่ละฝ่ายส่ง ส่งเอ่อ แต่ละแต่ละฝ่ายส่งตัวละครมาหนึ่งตัวละครมาปะทะกันนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย